สวัสดีค่ะพี่มหาเศรษฐีทุกท่านนะคะสวัสดีสวัสดีอภิมหาเศรษฐีนะคะนะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะมาแล้ว <laughs> อ่า เข้ามาเลยเข้ามาเลยนะคะเข้ามาเข้ามา <laughs> วันนี้สีสีฟ้ากับสีชมพูนะ สีฟ้ากับสีชมพู มีสายเรียกเข้าด้วย <laughs> ใครมาแอบดูครูแอบดูแล้วรวยนะคะรีบเข้ามาเลย อ่านะคะ <laughs> เศรษฐีท่านใดมาแอบดูครูเศรษฐีเล็กลอตโต้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเศรษฐีเล็กนะคะวันนี้นะคะมากับเสียงฝนฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนะฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ เออ <laughs> เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะเศรษฐีคุณพี่แดงนะคะสวัสดีค่ะนะคะถ้าเศรษฐีท่านใดไม่ได้แจ้งชื่อเล่นของครูครูก็จะเรียกเป็นเศรษฐีเงินล้านนะ <laughs> นะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะตกแบบอากาศเย็นสบายมากเลยอะ่ะ เหมือนเหมือนอากาศยามเช้าหน้าหนาวเลยนะคะก็ใส่เสื้อแขนยาวอบอุ่นร่างกายนิดหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ยังโปรยๆอยู่นะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะแบ่งปันเรื่องพรวิเศษมาจากไหนคะนะคะเศรษฐีเล็กเศรษฐีคุณพี่แดงค่ะพรวิเศษมาจากไหนคะ <laughs> นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงพรวิเศษกันนะคะพรวิเศษ อยากมาจากไหนอะมาจากไหนแล้วทำไมถึงได้พรแล้วมันเหมือนมีความความสำเร็จอะไรเกิดขึ้นมีความโชคดีเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วพรเนี้ยมันวิเศษยังไงอะแล้วใครเป็นคนให้พรเรา นะคะ เราต้องเราต้องมาเรียนรู้มาสัมผัสกันแล้วแหละว่า พรวิเศษเนี้ยมันจะทำให้เราโชคดีได้ยังไงนะคะเราก็มาจากไหนนะคะ <laughs> นะคะพรวิเศษนะคะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ สิ่งที่เราพูดนี่แหละค่ะนะคะเราพูดเราอวยพรให้กับตัวเองทุกๆวันทุกๆเช้าที่เราลืมตาตื่นขึ้นมานะคะลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าคนที่ให้พรเราตั้งแต่แรกที่ลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวเราเป็นตัวเรานะเป็นตัวเราเป็นอภิมหาเศรษฐีเงินล้านคนนี้แหละ <laughs> คนนี้แหละ หรือคนนั้น <laughs> นะคะพรวิเศษของเรานะคะ <laughs> มาจากไหนมาจากมหาเศรษฐีคนนี้หรือมหาเศรษฐีคน <laughs> นะคะคุณพี่แดงนะคะเศรษฐีเงินล้านคุณพี่แดงหรือว่าเศรษฐีเงินล้านคุณพี่เล็ก <laughs> นะคะพรวิเศษมาจากตัวเรานะคะพรวิเศษเนี่ย ทุกครั้งที่เราลืมตาตื่นขึ้นมานะคะความสบายความเบาสมองโล่งปลอดโปร่งนะคะแล้วเราก็ให้พรวิเศษกับตัวเองเนี่ยตั้งแต่เช้านะให้พรวิเศษกับตัวเองตั้งแต่เช้าในเรื่องอะไรล่ะในเรื่องที่เราปรารถนาในเรื่องที่เราต้องการนะคะในเรื่องที่เราต้องการนะคะต้องการอะไรปรารถนาอะไรนะคะ ถ้าเราให้พรวิเศษเนี้ยกับตัวเองทุกวันตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาเลยนะสมองกำลังปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ เข้าไปในกระแสจิตของเราทันทีเลยค่ะนะคะสมองนะตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสได้ตื่นขึ้นมาปั๊บได้ยินเลยพรวิเศษที่เราให้กับตัวเองตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมา จำเข้าไปในสมองอันวิเศษของเราอันแสนจะฉลาดสมองเงินล้านของเราสั่งผ่านกระแสจิตเข้าไปฝังไว้ในระดับจิตใต้สำนึกของเราพรวิเศษนั้นก็จะเริ่มมีพลังมีพลังนะคะพอเราให้พรวิเศษของตัวเองเนี่ยตั้งแต่เช้า ก่อนนอนบ้างนะช่วงเวลาที่เราจะให้พรวิเศษกับตัวเองแล้วเราจะทำได้ช่วงไหนล่ะคะครูนะคะช่วงที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุข ช่วงที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุข ช่วงที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้พร นะคะ เราอยากจะได้พรเราอยากจะให้พรผู้อื่นเราอยากจะให้พรตัวเอง นะช่วงที่เรามีความสุขอยากจะให้พรกับตัวเองช่วงที่เราอยากจะให้พรกับผู้อื่นนะคะให้พรวิเศษตัวนี้ค่ะไปสร้างพลังสร้างแรงมหาศาลเลย เพื่อทำให้เราเนี่ยก้าวหน้ารุ่งเรืองประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนา นะคะ มีความสุขที่จะให้พรกับตัวเองให้พรเหล่านั้นเป็นพรวิเศษ นะคะตื่นเช้ามาฉันรวยได้รับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอีกแล้วเข้าบัญชีของฉันทุกวันทุกวันว้าววันนี้มีเศรษฐีมหาเศรษฐีมาเหมาสินค้าของฉันฉันขายได้หลักหมื่นหลักแสนทุกวัน นะคะ นี่ค่ะ นะคะพรทุกพรวิเศษที่เราพูดทุกๆเช้านี้ละค่ะ ที่ออกจากปากของเราจะศักดิ์สิทธิ์และมีพลังมาก แล้วเราต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะ ขั้นแรกเนี่ยให้ติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบแปด วัน ยี่สิบเก้า วันก็ลองทำดูนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะเกินสัจจะตัวเองไปก็อาจจะ ยี่สิบเก้า วันอ่ะสำหรับครูเนี่ยครูบอกว่า ยี่สิบเก้า วัน เก้ากับสองบวกกันได้ สิบเอ็ด <laughs> ครูบอกเลขหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะนอกเรื่อง <laughs> นะคะลูกศิษย์ถามมาครูค่ะอยากได้เลขค่ะครูก็เลยบอกว่าตองหนึ่ง <laughs> นะคะอยากได้เลขค่ะครูคะครูก็ส่งสติกเกอร์ไปว่าตองหนึ่งถูกหนึ่ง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  <laughs> นะคะรหัสเห็นรหัสนี้ตั้งแต่เช้ารหัสแห่งความโชคดีนะคะ ถ้าเราอยากให้พรวิเศษเกิดขึ้นกับตัวเราเองเนี่ยเราต้องมีความสุขกับการที่จะให้พรตัวเองในทุกๆเช้านะคะทุกๆเช้าเนี่ยมันเป็นในช่วงที่แบบจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีพลังมากๆเลยนะเหมือนเราตื่นมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีพลังพลังเขาเยอะพลังเขาค่อนข้างเยอะนะเหมือนสมองเรากำลังปลอดโปร่งอะเรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปอะ ตื่นขึ้นมาปั๊บได้ยินว่าเงินเข้าเงินแสนเข้าเงินล้านเข้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถูกแจ็คพอตรางวัลใหญ่ๆถูก ถูกอะไรอะถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่สองถูกรางวัลอะไรก็ได้ที่เป็นเงินล้านรางวัลที่หนึ่งอะที่เราเอาเงินของเราไปฝากไว้แล้วดึงดูดออกมาบางคนถูกสลากธกสถูกสลากออมสินนะถูกสลากลอตเตอรี่หรือจะเก็งกำไรในเรื่องของหุ้นหรือจะเทรด forex หรือทำอะไรก็แล้วแต่อะหรือจะธุรกิจการงานของตัวเองที่มีมีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าของเขาในราคาหรือยอดที่เขาต้องการน่ะนะคะนั่นคือพรที่เราจะให้กับตัวเอง สำหรับในด้านความคิดของครูนะครูคิดว่าพรที่เราจะให้กับตัวเองเนี่ยมันก็คือคำสั่งจิตดีๆในด้านดีด้านบวกนี่แหละค่ะที่เราจะสั่งจิตของเราเราจะอวยพรให้กับตัวเองเนี่ยให้โชคดีให้โชคดีให้ร่ำรวยให้มั่งคั่งให้มีความรู้สึกเป็น จิตจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย เอ่อเป็นจิตที่มีพลังในด้านดีด้านบวกในด้านแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย นะคะ นะคะนะพรวิเศษมาจากตัวเราแล้วใครเป็นคนให้พรเราตัวเราเองนี่แหละให้พรเรานะคะนะให้พรกับตัวเอง นะคะให้พรกับตัวเองทุกๆเช้าลืมตาตื่นขึ้นมาก็พูดอยากอยากจะได้พรเมื่อไหร่ให้พูดอยากจะเพิ่มพลังให้กับตัวเองก็ให้พรตัวเองทุกๆครั้งนะคะไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็อวยพรให้กับตัวเองพูดหน้ากระจกทุกๆเช้านะคะซ้อมความสำเร็จทุกๆเช้า แล้วก็เปล่งวาจาเปล่งพรวิเศษออกมานะคะเป็นคำพูดเป็นพลังคำพูดในด้านดีด้านบวกที่มันเป็นเป้าหมายของเรา ว่าเราอยากจะได้อะไร อ่ายกตัวอย่าง เอาจากประสบการณ์ของครูนะ ครูเคยให้พรวิเศษกับตัวเองในด้านของโชคลาภลอย ว่าตัวเองเนี่ย ได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเข้ามาในบัญชีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถูกทุกรางวัลใหญ่ๆนะคะ ได้เงินเข้ามาง่ายๆนะคะก็คือคือให้พรกับตัวเองในด้านคำสั่งจิตแบบนี้นะคะแล้วผลลัพธ์ครูก็ถูกลอตเตอรี่มาเรื่อยๆยี่สิบหกงวด อ่าอ่ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ในหนังสือนั้นในหนังสือเนี่ยในหนังสือปาฏิหาริย์พลังจิตของครูเนี่ยเขียนแบ่งปันไว้ยี่สิบสามงวด <laughs> ครูถูกมาแล้วยี่สิบห้างวดนะคะ <laughs> นะคะ <laughs> เราเรางวดเรางวดต่อไปรางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของเรานะเราต้องมีความฝัน เราต้องมีความฝันค่ะเราต้องมีความฝันว่ามันต้องเป็นของเรานะนี่คือให้พรตัวเองทุกเช้าแล้วทำต่อเนื่องมาในระยะเวลา เอ่อเราเคยคิดเราเคยคิดแล้วเราเคยปรารถนาซึ่งเราฝังไว้ในจิตใต้สำนึกเราแล้วล่ะพอเรามีวิชาจากครูบาอาจารย์ครูจอห์นนี่สอนมาครูก็เอามาถ่ายทอดให้กับตัวเองแล้วก็แบ่งปันผู้อื่นแล้วเราก็ทำผลลัพธ์ของเราเนี่ยให้สำเร็จไปด้วยนะคะครูก็ให้พรวิเศษกับตัวเองทุกๆเช้าเลยว่าตัวเองอ่ะถูกลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่ตื่นขึ้นมาก็ว้าววันนี้จะถูกลอตเตอรี่อีกแล้วเหรอเงินเข้าบัญชีของฉันอีกแล้วเหรอเนี่ยค่ะอารมณ์แบบนี้เลย <laughs> อารมณ์แบบนี้เลยคือตื่นเช้ามาเจอกระจกปั๊บให้พรตัวเองปั๊บเนี่ยให้พรตัวเองเงินเข้าเงินเข้าเงินเข้าทันทีนะคะเงินเข้าทันทีเราก็โชคดีทันทีนะคะก็คือจะตื่นขึ้นมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดเสียงซ้อมความสำเร็จอยู่หน้ากระจกให้พรตัวเองแบบ ให้พรตัวเองแบบเกิดพลังแบบว่าเฮ้ยตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดดีใจตั้งแต่เช้าแบบนี้ค่ะ ทำต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่เรียนกับอาจารย์มาเนี่ยนะคะหลังจากที่เรียนอาจารย์มาเนี่ยสองอาทิตย์ผ่านมาครูได้มาเลยนะครูได้มาเลยงวดแรกนะคะหลังจากนั้นครูก็ได้มาเรื่อยๆ <laughs> เพราะว่าตัวเองอ่ะให้พรวิเศษกับตัวเองทุกวันแล้วก็ซ้อมความสำเร็จแบบกรี๊ดกราดดีใจแบบ คือความรู้สึกมันไปก่อนความรู้สึกมันไปก่อนนะคะทำให้เราอ่ะเกิดความสุขและความรู้สึกไปก่อนแล้วมันจะได้มานะคะอ่ะพอเราได้พรพอเราได้พรวิเศษแบบนี้มันทำให้เราเกิดผลลัพธ์ในด้านของโชคลาภลอยนะคะ แบบตื่นขึ้นมาโอ้ยเงินล้านเงินแสนเข้าอีกแล้วเงินล้านเงินแสนเข้าอีกแล้วเงินล้านเงินแสนเข้าอีกแล้วเงินล้านเงินแสนเข้าเนี่ยก็คือไม่รู้อะว่าเงินล้านเงินแสนนี้มันจะเข้ามาจากไหนนะคะ ไม่รู้ว่าเงินล้านเงินแสนจะมาจาก จาก จากโลกใบไหนจากจักรวาลไหนนะคะก็มีเศรษฐีผู้ใจบุญ นะคะลงทะเบียนเรียนสมัครเรียนคอร์สออนไลน์นะคะทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศก็ได้เงินเข้ามาโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเงินแสนเงินล้านมาจากไหนเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านมาจากไหนนะคะมีลูกศิษย์นะคะอันนี้คือผลลัพธ์อันที่สองอ่ะอ่ะผลลัพธ์อันที่สองนะมีลูกศิษย์ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศ โอนเงินมาลงทะเบียนเรียนนะคะคอร์สออนไลน์กับครูนะคะครูสามารถสร้างเงินนะคะได้เป็นหลักหมื่นและหลักแสนนะคะจากการสอนออนไลน์แล้วครูก็แบ่งเงินในส่วนนี้ไปสร้างพระหลวงปู่นะคะเราก็บอกหลวงปู่เจ้าขานะคะขอบคุณมากๆเลยจักรวาลจัดสรรหลวงปู่จัดสรรให้เพราะว่าลูกศิษย์ที่เข้ามาหาครูเขาจะเชื่อมพลังงานคือเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ดูลูกศิษย์ของหลวงตามานะคะเหมือนครูบาอาจารย์นำพาด้วยนี่มีความเชื่อในส่วนนี้นะคะก็ขอบคุณครูบาอาจารย์เหมือนเหมือนเป็นพลังงานนะคะก็ได้เงินหมื่นเงินแสนมาแบบนั้นนะคะจากการสอนจากการสอนออนไลน์จากการ ขายสินค้าของเรานะคะ แล้วเงินล้านล่ะเงินล้านเราได้มายังไงอันที่สามนะคะฉันมีเงินล้านฉันมีเงินล้านเงินล้านเข้าบัญชีฉันต้องเก็บเงินเก็บออมได้เงินล้านนะคะผลลัพธ์อันที่สาม เก็บออมเงินล้านจากการสะสมแบงก์จากจากโชคลาภลอยนะคะจากโชคลาภลอยจากที่เราได้มาจากการสอนแล้วก็จากการทำธุรกิจค้าขายของเราทุกอย่างที่เราพยายามหาช่องทางเงินเข้านะคะหรือจะเป็นเงินในส่วนที่เราได้มาจากจักรวาลจัดสรรนะคะ ที่เราทำไว้นี่แหละค่ะนะคะ ภายในสามปีสามปีกว่าๆนะสามารถเก็บเงินออมที่ได้จากการโปรแกรมจิตล้วนๆเลยได้หลักล้านนะคะได้หลักล้านนี่คือนี่คือมันเป็นพรวิเศษที่เราให้กับตัวเองจริงๆว่าเฮ้ยมันได้มาจริงๆอ่ะเพราะเราลงมือทำแบบต่อเนื่องแล้วมีความสุขที่จะทำเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จค่ะนะคะ นะอ่ะ ตื่นเช้ามาฉันอยากให้พรตัวเองในเรื่องของการจัดคอร์สสัมมนานะคะให้พรตัวเองว่าว้าวฉันได้จัดสัมมนาฉันได้จัดสัมมนามีลูกศิษย์มาลงทะเบียนเรียนจัดสัมมนาที่ เค ยู Home นะที่กรุงเทพนะและและทุกๆที่ที่ฉันได้นะคะแล้วครูก็ได้จัดสัมมนานะคะได้จัดสัมมนาที่ กรุงเทพและตามสถานที่อื่นๆจังหวัดอื่นๆนะคะ ในคอร์สพลังจิตนะคะมา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ทริปนะคะซึ่งมีจักรวาลจัดสรรอีกเช่นกันมีลูกศิษย์จากต่างประเทศนะคะมีลูกศิษย์จากต่างประเทศแล้วก็มีลูกศิษย์ที่เมืองไทยนะคะ เมา <laughs> ให้ไปสอนคอร์สให้ไปสอนคอร์สแบบเรียนพบตัวที่เอ่อให้กับญาติพี่น้องของตัวเอง นะคะนั่นล่ะจักรวาลจัดสรรไหมคะเพราะอะไรเพราะเราให้พรตัวเองทุกวันแล้วสั่งจิตตัวเองทุกวันในด้านดีด้านบวกและเป็นเป้าหมายของเราค่ะเราจึงประสบผลสำเร็จนะโปรแกรมจิตค่ะโปรแกรมจิตอันนี้ล่าสุดล่าสุดที่ล่าสุดจริงๆ เออเออ <laughs> ยังยังยังมีลองล่าสุดอีกนะคะล่าสุดจริงๆที่เคยโปรแกรมจิตว่าตัวเองอ่ะเป็นเจ้านายตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองเป็นโค้ชอาชีพนะเป็นเจ้านายตัวเองมีเวลามีเงินมีเงินแสนมีเงินล้านนะคะ เป็นเศรษฐีเงินล้านเป็นเศรษฐีเงินล้านเป็นมีธุรกิจเป็นของตัวเองเป็นโค้ชอาชีพเป็นโค้ชเป็นครูสอนทำงานสายบุญให้กับหลวงปู่หลวงตา เกษียณตัวเองออกมาเป็นโค้ช เป็นเจ้านายตัวเองมีธุรกิจแล้วก็ทำงานสายบุญให้กับหลวงปู่หลวงตาแล้วก็ทำงานสายบุญ ตามทิศทางที่ครูบาอาจารย์สอน เกษียณตัวเองออกมาจากงานประจำ นะคะแล้วสิ่งที่ตามมาเพราะว่าโปรแกรมจิตเสมอว่าจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะ เกษียณตัวเองออกมาเงินสามล้านมาจากไหน <laughs> ฉันได้มาตอนฉันเกษียณนี่แหละ <laughs> ฉันได้มาตอนที่ฉันเกษียณตัวเองออกมาเป็นเศรษฐีเงินล้านนี่แหละ <laughs> นะคะครูจึงสามารถนำเงินในส่วนสามล้านเนี้ยค่ะมาบริหารจัดการนะคะเก็บออมเก็บฝากเพื่อไปลงทุนส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งครูเคลียร์เคลียร์ในส่วนที่ครูเอา เอ่อครูเอาเงินเนี่ยเอาเงินมาซื้อที่ดินนะคะครูเอาเงินมาซื้อที่ดินแล้วก็เอาเงินมาดาวน์รถนะคะเอาเงินมาซื้อที่ดินแล้วมาดาวน์รถครูซื้อที่ดินไว้สองแปลงนะคะครูเอาเงิน เอาเงินเอ่อเอ่อห้าแสนเนี่ยมาซื้อที่ดินไว้สองแปลงนะคะประมาณเอ่อสองไร่เกือบสองไร่นะ นะคะนะเกือบสองไร่นะคะคือมันเป็นที่ที่ตอนนี้ราคามันขึ้นเนี่ย เอ่อสองงานนี้ก็จะหลักล้านแล้วนะ <laughs> นะคะแล้วก็เอ่อพยายามเอาเงินส่วนนี้ค่ะไปเคลียร์ไปเคลียร์แล้วพูดกับตัวเองค่ะให้พรตัวเองทุกเช้าเลยว่าฉันอีฉันมีอิสรภาพทางการเงินฉันมีเงินเก็บเงินออมหลักล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านพูดไปนะคะมีเงินแสนเงินล้านเข้าบ้านทุกวันเข้าบัญชีทุกวันฉันรวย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 ฉันโชคดีร่ำรวยร่ำรวยฉันรวยเร็วรวยรัดหาเงินง่ายหาเงินง่ายเงินเก็บเงินออมของฉันเยอะแยะมากมายนะคะ เคลียร์ค่ะสามารถเคลียร์ได้เคลียร์ได้แล้วตอนนี้บัญชีที่เคย เอาเงินเข้ามาซื้อที่ดินนะคะ มีแต่เงินฝากค่ะอยู่ในบัญชีประมาณเอ่อเกือบจะล้านห้า <laughs> เป็นเงินจากการโปรแกรมจิตล้วนๆนะคะเป็นเงินจากการโปรแกรมจิตล้วนๆแล้วก็ยังทำเป้าหมายต่อว่า เงิน นะคะเงินในที่เอ่อที่ที่เราซื้อบ้านเนี่ยที่เราซื้อบ้าน เราจะเคลียร์ได้เราจะมีอิสรภาพในเรื่องบ้านบ้านหลังนี้จะต้องเป็นของเราโดยสมบูรณ์นะคะซึ่งมันจะมีระยะเวลาน่ะเขาจะให้ส่งไปอ่ะยี่สิบปีสามสิบปีใช่ไหมแต่ครูโปรแกรมจิตว่าตัวเองอ่ะเอ่อจะสามารถทำเป้าหมายในเรื่องบ้านเนี่ยสำเร็จภายในกี่ปีกี่ปีนะคะอันนี้ก็กำลังทำเป้าหมายของตัวเองอยู่นะคะแล้วก็ ผลลัพธ์ต่อไป ก๊อปปี้ค่ะก๊อปปี้ครูจอห์นนี่ <laughs> ก๊อปปี้ครูจอห์นนี่หัวเราะด้วยความสุข <laughs> หัวเราะด้วยความสุขความโชคดีก๊อปปี้ครูจอห์นนี่ นอนอ่านนอนอ่านหนังสือของครูจอห์นนี่นะคะนะครูจอห์นนี่โค้ชจอห์นนี่อาจารย์ <laughs> อาจารย์นะคะอาจารย์ครูวิ <laughs> อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ครูวินอนอ่านหนังสือของครูจอห์นนี่โค้ชจอห์นนี่อ่านทุกวันอ่านแล้วอ่านอีกอ่านอ่านอ่านแล้วก็ฝึกตามคิดตามนะคะก๊อปปี้ค่ะวันหนึ่ง ฉันจะมีหนังสือเป็นของตัวเอง เพื่อแบ่งปันลูกศิษย์ให้ได้มาเรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์พลังจิต และเชื่อมกับศาสตร์หลวงปู่ดูหลวงตามะ ฉันต้องมี ฝันแล้วค่ะสั่งเข้าไปในจิตใต้สำนึกแล้วค่ะฝันว่าตัวเองอยากมีหนังสือสักเล่มไว้แบ่งปันนะคะไว้แบ่งปันนะคะแล้วก็สำเร็จค่ะมีหนังสือปาฏิหาริย์พลังจิตมาให้คุณอ่านได้ครอบครองนะคะ ซึ่งเป็นผลงานจากการลงโคชชิ่งจากการช่วยเหลือคนนะคะแล้วก็เอามาแบ่งปันในช่องทาง ในช่องทางการอ่านนะอ่านแล้วอ่านอีกได้คนละความรู้สึกอ่านแล้วอ่านอีกคิดตามฝึกตามได้รวยสวยเก่ง <laughs> นะคะเพราะว่าลูกศิษย์อ่ะเคยอยากได้แบบเป็นเอกสารอ่ะมันเหมือนแบบมันมันได้หยิบอ่านเรื่อยๆนะคะครูก็สอนในช่อง YouTube เขาก็ดูทุกวันแต่บางทีอ่ะ ลูกศิษย์ของครูอ่ะ อ่าอันนี้ในกรณีที่ Wi-Fi ของเขาเนี่ย ก็มีมีบางจังหวะเนาะที่เขาเขามี ข้อจำกัดในเรื่องของ Wi-Fi เขามีหนังสือติดตัวมันไม่ต้องใช้ Wi-Fi นะคะก็หยิบอ่านได้ตอนไหนก็ได้นะคะสำหรับลูกศิษย์ของครูที่เขาอยู่ตามชุมชนนะอยู่ตามชุมชนเขาก็ไม่ไม่ได้มีจังหวะหรือโอกาสที่เขาจะมาเปิดดูในช่อง YouTube ทุกวันนะคะครูก็พยายามหาวิธีการนะว่าครูจะช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันลูกศิษย์ในช่องทางไหนได้บ้างนะก็ทำเอกสารเป็นหลายๆร้อยเล่มเลยพิมพ์นะคะพิมพ์ให้เขาพิมพ์ให้เขาพิมพ์ให้เขาเข้าเล่มค่ะลูกศิษย์ก็โอนเงินมาร่วมบุญในในในราคาหนังสือที่ครูทำให้ครูคิดค่าแรงห้าสิบบาทเองนอกนั้นก็เป็นค่าเข้าเล่มค่าถ่ายเอกสารของของทางร้านนะคะตอนที่ครูทำเป็นเอกสารส่งไปนะลูกศิษย์ก็ได้รับกันไปหลายๆเล่มนะคะก็ไปอ่านหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วก็ มันก็เป็นผลลัพธ์อีกผลลัพธ์หนึ่งคือเรามีรายได้ เรามีได้เรามีรายได้จากหนังสือแล้วรายได้จากหนังสือเราเอาไปทำอะไรบ้างเราแบ่งเก็บแบ่งออมเราเอาไปสร้างพระสร้างพระหลวงปู่เพราะเรามีเป้าหมายเคยอธิษฐานจิตกับหลวงปู่ว่าหลวงปู่เจ้าขาหนังสือเล่มนี้เสร็จขายได้ขายดี เงินส่วนหนึ่งที่ขายได้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือเป็นหนังสือนะเจ้าค่ะหลวงปู่ครูวิจาแบ่งทำบุญสร้างพระกับหลวงปู่ส่วนหนึ่งนะคะเอ่อยอดยอด ห้าหมื่น บาทเนี่ยเคยร่วมบุญสร้างพระหลวงปู่องค์ยืนสูงยี่สิบเอ็ดเมตรที่ วัดหนองโคพรหมนิมิตรอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะ ร่วมบุญไป ห้าหมื่น บาทแรกในส่วน ในส่วนชิ้นส่วนที่สิบแปดนะคะชิ้นส่วนที่สิบแปด ก็มีความตั้งใจว่าจะได้ร่วมบุญอีกนะคะบอกหลวงปู่ว่าจะได้ร่วมบุญอีกเรื่อยๆถ้าเป็นรายรายละเอียดย่อยก็จะร่วมบุญสร้างพระไปเรื่อยๆแต่ถ้ามีรายละเอียดหรือว่ามีรายได้หลักเข้ามานะคะจำนวนที่สามารถที่จะร่วมบุญสร้างพระในชิ้นส่วนอื่นๆต่อไปได้อีกครูก็จะทำนะคะดังนั้นคนที่สนับสนุน ส่งมาให้ครูวิอะครูวิอะเอาไปทำบุญให้ส่วนหนึ่งแล้วครูวิก็จะอธิษฐานจิตในทุกๆครั้งให้ลูกศิษย์เนี่ยเกิดความโชคดีร่ำรวยจักรวาลจัดสรรให้หลวงปู่จัดสรรให้นะคะบางท่านเนี่ย โชคดีโชคดีเพราะว่าเขาให้พรตัวเองตลอดแล้วเขาก็รับพรจากผู้อื่น นะคะรับพรจากครูบาอาจารย์รับพรจากผู้อื่นด้วยในด้านดีด้านบวกแล้วก็รับพรจากตัวของเขาด้วยนะคะสำคัญเลยคือตัวของเขาจะต้องให้พรตัวเองก่อนนะคะพอครูบาอาจารย์ให้พรก็รับพรจากครูบาอาจารย์แล้วก็เอาพรเหล่านั้นนะคะมาสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตของตัวเองให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองให้เกิดความร่ำรวยให้เกิดความสุขให้อยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอยู่ที่ตัวเรานะคะให้เราลงมือทำต่อเนื่อง ใจเบาใจสบายใจเป็นสุข รู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้ทำเป้าหมายของตัวเองเหมือนรู้สึกสนุกทุกครั้งเลยเวลาที่ฉันอยู่หน้ากระจกเงินล้านเข้าอีกแล้วยิ้มหวานๆเงินล้านเข้าบัญชีว้าววันนี้มีเศรษฐีส่งเงินล้านมาให้ฉันอีกแล้ว พูดอยู่ทุกวันนะคะพูดอยู่ทุกวันพูดแล้วพูดอีกในเป้าหมายของตัวเองในเป้าหมายของตัวเองทุกๆอย่างเลยรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านรับเงินเข้าเงินเข้าทุกวันยิ้มทีไรเงินเข้าทุกทียิ้มเมื่อไหร่ก็เงินเข้ายิ้มเมื่อไหร่ก็เงินเข้าหัวเราะดังๆเงินล้านเข้าอีกแล้วหัวเราะดังๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆอีกแล้ว ว้าว <laughs> นะคะคือมันเป็นอารมณ์แบบนี้เลยอารมณ์ที่แบบว่ามันว้าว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 มันรวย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 สวยสวยรวยรวยมีแต่คนเอาโชคมาให้มีแต่คนเอาเงินมาให้มีแต่คนเอาสิ่งดีๆมาให้จักรวาลจัดสรรรวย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 นะคะ นะคะอันนี้คือการให้พรกับตัวเองแล้วก็รับพรจากครูบาอาจารย์ในด้านดีด้านบวกมาครูขาถ้าเกิดมันเป็นคำพูดที่มันไม่ใช่พรล่ะคะก็เปลี่ยนให้มันเป็นคำพูดที่เป็นคำอวยพรให้กับตัวเอง เหมือนว่า <laughs> เหมือนว่าถ้าเขาว่าเรามาเรามาแปลเป็นคำอวยพรให้ตัวเองขอบคุณนะขอบคุณนะที่เธอให้พรฉันว่าฉันน่ะรวยเป็นเศรษฐีทั้งๆที่เขาจะด่าหรือจะพูดคำอะไรก็แล้วแต่ไม่รับไม่รับแต่ได้ยินเป็นเขาบอกว่าฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง <laughs> เชื่อไหมครูจะพยายาม เอ่อเปลี่ยนเสียงที่ตัวเองได้ยินเป็นเสียงพลังงานบวกเข้าตัวเอง ดังนั้นครูก็จำไม่ได้ว่าใครว่าอะไรบ้าง <laughs> ครูจำไม่ได้ครูจะจำไม่ได้เลยว่าใครว่าอะไรบ้างครูได้ยินแต่เขาชมว่าเออฉันถูกลอตเตอรี่ฉันเงินมีเงินแสนเข้าฉันร่ำรวยฉันเป็นโค้ชอาชีพที่แบบน่ารัก <laughs> นะคะไม่ได้ยินไม่ได้ยินคำพูดที่เขาด่านะ <laughs> ได้ยินแต่คำพูดที่แบบได้ยินมาแล้วมาแปลให้เป็นคำชมของตัวเองให้ตัวเองโชคดีถึงโชคดีในทุกวันนี้ค่ะนะคะ นะสามีจะบ่นจะว่าอะไรก็แล้วแต่เคยเคยรู้สึกไปแต่ก็เปลี่ยนเป็นพลังงานว่าเขาชมว่าฉันสวยได้รวยมากเขาชมว่าฉันสวยมีเสน่ห์เขาชมว่าฉันน่ารักเขาชมว่าฉันเงินเยอะจังเลยเขาชมว่าฉันโชคดีจังเลยถูกลอตเตอรี่โชคดีจังเลยมีเงินเข้าอีกแล้วนะคะพยายามบอกว่าเขาชม <laughs> นะคะพยายามบอกว่าเขาชมเพราะว่าเราจะคิดว่ามันเป็นคำอวยพรเป็นคำวิเศษพอมันเกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกของเรานะเหมือนเวลาเราแบบเรารู้สึกว่า มันจะเป็นไปได้เหรอมันเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าความสุขอารมณ์ของเราอ่ะเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราอ่ะมันเกิดความสุขมันเกิดพลังงานที่ด้านดีด้านบวกอ่ะมันจะเป็นกระแสพลังงานที่มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองนะดึงดูดคนดีๆนำพาคนดีๆมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนเราน่ะให้เราอ่ะรู้สึกว่าเอ่อมีช่องทางอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเดินไปในเส้นทางชีวิตที่มันถูกทางมากขึ้นนะคะ นะอะไรที่มันผ่านมาที่มันเป็นด้านพลังงานลบอะ ถ้าเราไปคิดจดจ่อว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เจอเหตุการณ์อย่างนี้ชีวิตเราเป็นอย่างนี้เราก็จะอยู่ในในวัฏจักรตรงพลังงานลบเหล่านั้นแต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองได้เปลี่ยนความคิดของตัวเองความรู้สึกของตัวเองไปด้านของของความสำเร็จของเราอะเราจะโชคดี ดังนั้นให้มาจดจ่อแล้วโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการทำในทุกๆวันดีกว่านะคะแล้วครูก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขความโชคดีในวันนี้เดี๋ยวหลังจากไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว ก็จะแชร์ไป <laughs> ให้ลูกศิษย์ในช่อง YouTube ลูกศิษย์ทางช่อง YouTube บอกว่าครูขาไลฟ์ทาง YouTube บ้างสิ <laughs> ครูบอกว่าคือไลฟ์ทางเพจแล้วครูก็จะทำเป็นคลิปส่งไปทางโน้นก็มีลูกศิษย์ส่วนหนึ่งที่เขาดูอยู่ในช่อง YouTube นะคะแล้วก็มีลูกศิษย์มาติดตามในเพจในกลุ่มนะคะในกลุ่มครูก็จะแชร์เข้าไปนะคะ <laughs> ในวันไหนที่ครูว่างๆครูก็จะเข้าไปในในกลุ่มด้วยนะคะ <laughs> นะอ่าวันนี้ขอให้ร่ำรวยขอให้โชคดีนะคะอภิมหาเศรษฐีทุกท่านเลยที่ส่งข้อความมานะคะอ่าโฟกัสเป็นว่าเศรษฐีเงินล้านรวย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 รับทรัพย์รับเงินหมื่นรับเงินแสนรับเงินล้านรวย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 เงินเข้าเงินเข้ายิ้มหวานหวานเงินแสนเงินล้านเข้ายิ้มหวานหวานเงินล้านเงินแสนเงินเข้าเลยเงินเข้าร่ำรวยร่ำรวยค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอให้รวยขอให้รวย <laughs> มีความสุขความสุข วันสุขวันสุขมีแต่เงินมีแต่เงินมีแต่เงิน <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย